สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็คือ episode 9 นะครับ ข้อมูลรายวันตลาดหุ้นไทย วันที่ 29 กันยายน พศ 2564 ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงรบกวนกด Subscribe นะครับ ของช่อง Sustainable Wealth ด้วยนะครับผม วันนี้ข้อมูลตลาดหุ้นไทยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เปิดมาติดลบกันนะครับ ติดลบมาตกลงมาคือประมาณ 1,600 600เขาเรียกนะ606 607 จุดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยปิดได้ปิดเป็นบวกได้นะครับ ปิดไปที่ 1,616.98 จุดนะครับ บวก 0.48 นะครับ set 50 set 100ตกนะครับ แสดงว่าหุ้น rebound มาได้เป็นหุ้นตัวเล็กที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ชัดเจนนะครับ ตกไป 975 ตัวนะครับ หุ้นนะครับ เสมอนะครับ ราคาไม่เปลี่ยน 686 ตัว แล้วก็ขึ้นมา 699 ตัวครับ วันนี้นะครับ ซื้อขายรายวันนะครับ สถาบันลบสุทธินะครับ ขายทิ้งนะครับ 1,354 ล้านบาทนะครับ บัญชีบลนะครับ ขายทิ้งเหมือนกันนะครับ 884 ล้านบาทนะครับ นักลงทุนต่างประเทศครับ ซื้อสุทธินะครับ 1,111.97 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในประเทศนะครับ ซื้อสุทธิไป 1,127.29 ล้านบาทครับ ตลาดใหม่วันนี้บวกนะครับ 2.42 จุดนะครับผม Top 10 นะครับของ set วันนี้นะครับ Popular Code นะครับ ก็คือมีการคีย์เข้ามาเนี่ยเยอะสุดนะครับ Popular มากกว่านี้ก็คือปตทนะครับ แต่ปตทน้ำมันเนี่ยขึ้นมา 2-3 วันวันนี้ติดลบนะครับ 3% อันดับ 2 True นะครับ ราคาเท่าเดิมจากเมื่อวานนะครับ KBank นะครับ กลับมาบวกนะครับ 3.38% นะครับ SCB นะครับ ลบไป 0.4% นะครับ แล้วก็ติดล้อครับ ลบไป 3.52% ครับผม Popular Code เรามาดู Top Gainer ประจำวันกันครับ CPI นะครับ บวกไป 15.56% นะครับ วันนี้ไม่มีใครติดอันนี้เนาะ ไม่มีใครติดไอ้ Top Selling นะครับ อันดับ 2 TEC นะครับ บวก 14.19% นะครับ อันดับ 3 City ครับ บวก 12.78% อันดับ 4 BJCHI นะครับ บวก 12.56% และอันดับ 5 MPAT ครับ บวก 9.69% ครับ Top Gainer Top Loser นะครับ วันนี้ TWZ นะครับ ลบ 7.14% นะครับ ลานนานะครับ ลบ 5.50% KTC ลบ 5.15% TSI ลบ 4.88% แล้วก็ MSC ลบ 4.48% ครับอ๋อมีอันดับ 6 นะครับ เต่าบินนะครับ ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ หุ้น Ford นะครับ FORTH นะครับ ลบไป 4.73% เรามาดูกันนะครับ most active value นะครับ มูลค่าซื้อขายนะครับ วันนี้ set เนี่ย ซื้อขายไปทั้งหมดนะครับ 90,000 กว่าล้านบาทนะครับ ระดับกลับมาปกติแล้วนะครับ 90,000 กว่าล้านบาทหลังจากที่ร้อนร้อนร้อนแรงมากับหุ้นกลุ่มธนาคารแสนกว่าล้านบาทเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Most Active Value เนี่ย KBank นะครับ บวก 3.38%นะครับ SCB ลบ 0.4 True เท่าเดิมนะครับปตทลบ 3%แล้วก็แบงก์กรุงเทพนะครับ ติด top 5 นะครับ บวก 1.69%นะครับ ปูนติดร้อนติดลบอยู่นะครับ เดลต้ากลับมาบวกหลังจากที่ลบหลายวัน KTC ก็ลบ 5 นะครับสผราคานิ่งนะครับ โอเค นี่คือเป็นภาพทั้งหมดนะครับ ต่อมาเรามาดูกันคือเรื่องของบทวิเคราะห์แต่ดูย้อนหลังนะครับ คลิกไปที่ set ใหม่นะครับ ภาวะตลาดที่มีใครเขียนอะไรให้เราบ้าง จริงๆ Thailand in Focus นะครับ ที่ดูภาวะตลาดกัน 2909 KGI ครับ ออกมาทิศทางตลาดหุ้นวันนี้นะครับ Thailand in Focus 29 กันยายน พศ 2564 ก็คิดว่าลงต่อนะครับ ก็จริงก็เปิดมาลงต่อเนาะ เพิ่งมาบวกตอนปิดนะครับ คิดว่า ปัจจัยต่างประเทศคือลบนะครับหนึ่งคือตลาดหุ้นสหรัฐลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สองคือไม่แน่นอนเรื่องของพรบรายจ่ายและกฎหมายเพดานหนี้ของสหรัฐนะครับ กฎหมายเพดานหนี้นี่เหมือนเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆ แสดงว่าก็โบก็คาดหวังก็ตลาดไม่ได้ดูสวยงามเท่าไหร่ จบเรื่องแรกครับ ขอบคุณเว็บ Settrade นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากบริษัท KGI นะครับ Thailand in Focus ถัดมาเรามาดูเรื่องของตัวแบบรายงาน 59 นะครับ วันนี้เราเหมือนเดิมนะครับ เลือกวันที่สำนักงานกลตนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ย วันที่รับเอกสารนะครับ 29 เดือน 9 นะครับ วันนี้นะครับ กดค้นหาโอเค กลุ่มแรกนะครับเป็น tmt Steel นะครับ คุณคมสันทารสารสมบัติกับคุณประวาสสันตวกุลนะครับ ทั้งคู่ซื้อวันที่ 28 เดือน 9 นะครับ ท่านละ 10,000 หุ้นนะครับ คุณคมสันซื้อถูกกว่านะครับ ซื้อที่ราคา 9.97 แล้วก็คุณประวาสเนี่ย ซื้อที่ราคา 10.02 บาทต่อหุ้นครับ บริษัทแรกผ่านไปละ บริษัทที่ 2 นะครับ ไทยรุ่งยูเนียนคาร์ครับ คุณปราณีเผอิญโชคนะครับ หุ้นสามัญซื้อวันที่ 29 กันยานะครับ 79,600 หุ้นที่ราคา 4.94 บาทครับ บริษัทที่ 3 คือบริษัท น้ำตาลขอนแก่นนะครับ ksl นะครับ คุณสุขุมโตการัญญเศรษฐ์นะครับ 28 เดือน 9 นะครับ ซื้อไป 250,000 หุ้นนะครับ ราคา 3.78 บาทนะครับ แล้วก็ต่อด้วยบางกอกเชนฮอสพิทอลนะครับ bch นะครับ คุณพิภพวีรพงศ์นะครับ ขายไปแสนหุ้นที่ราคา 21.4 บาทครับ บ้านปูนะครับ โอ้ มีหลายรายการเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รายการนะครับ สังเกตซื้อ 5 บาทหมด เพราะว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ ตั้งแต่ท่านคุณสมฤดีชัยมงคลนะครับ 1,976,278 หุ้นนะครับ คุณจิรเมธอัจฉะนะครับ 7,870 นะครับ คุณทิติเมฆวิชัยนะครับ 20,278 นะครับ คุณเมธีเอื้อนอภิยกุลนะครับ 2 รายการนะครับ รายการแรก 1.3 ล้านกว่าหุ้นนะครับ รายการที่ 2 219,000 กว่าหุ้นนะครับ คุณวิระเจตว่องกุศลกิจ 2 รายการนะครับ 80,000 กว่าหุ้นกับ2,700,000 กว่าหุ้นนะครับ แล้วก็คุณองค์อาจเอื้อพิยากุลเนี่ย 75,000 กว่าหุ้นนะครับ สัถัดมาก็คือ FTE นะครับ คุณประพันธ์จิตเจริญชัยนะครับ 30,000 หุ้น 1.8 นะครับ mbax นะครับ 60,000 หุ้น 5.15 ซื้อนะครับ maco ครับ 39 หุ้น .67 ขายนะครับ utp นะครับ ซื้อบ่อยมากนะครับ คุณกำจรชื่นชูกิจนะครับแสนหุ้น 16.5 ครับ โรงงานผ้าไทย tti นะครับ100 หุ้น 26.5 ท่านกำจรชื่นชูกิจเหมือนกันนะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ คุณอภิรักษ์วานิชนะครับ ซื้อ 24,000 หุ้น 16.10 บาทครับ วิลล่าคุณาลัยนะครับ คุณไพศาลสังขวนิชนะครับ 5,000 หุ้น 2.82 ครับ Wave Entertainment นะครับ คุณแคทเธอรีนมารินนท์ขาย warrant อย่างต่อเนื่องนะครับ1,200,000 ใบนะครับ 0.59 บาทนะครับ stgt ครับ ตกมาต่อเนื่องรอบนี้ผู้บริหารเก็บนะครับ วีรกรอ่องสกุลนะครับทำรายการในวันที่ 8 นะครับ 20 23 27 นะครับ 1,000 1,000 1,000 1,000 ที่ราคา 36 33 31 แล้วก็ 30 นะครับ ซื้อต่อเนื่อง ศุภาลัยครับ มี 4 รายการนะครับ จากทั้งคุณอัชราตั้งมติธรรมนะครับ คู่สมรสของคุณประทีปตั้งมติธรรมนะครับ แล้วก็คุณประทีปตั้งมติธรรมเองนะครับ ซื้อนะครับ ตั้งแต่ราคา 20.14 20.19 นะครับ 95,000 หุ้นล้านกว่าหุ้น 95,000 หุ้นแล้วก็ล้านกว่าหุ้นครับ สบายครับ 2 รายการนะครับ จากคุณสรันสุภักสรันนะครับ ซื้อ 300,000 หุ้น 11.48 แล้วก็ 200,000 หุ้น 11.28 ครับ สหพัฒนพิบูลนะครับ คุณผาสุกรักษาวงศ์นะครับ ซื้อ 54,000 หุ้น 55.8 นะครับ แล้วก็ R&B Food Supply นะครับ rbf นะครับ คุณสุรชัยประโดไทยนะครับ ขาย 200,000 หุ้น 19.75 นะครับ sisb นะครับ โรงเรียนนะครับ คุณนฤทธิ์เลิศนามวงวานนะครับ ขายไป 1,600 หุ้นที่ 9.4 บาทนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่ง 29,400 หุ้นนะครับ ที่ 9.40 บาทครับ ก็ชัดเจนนะครับ นี่เป็นรายการซื้อขายของทางผู้บริหารนะครับ จากเว็บไซต์ของกลตนะครับ sec.or.th นะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เน้นย้ำนะครับ ข้อมูลคือเป็นข้อมูลที่สำนักกลตเนี่ยได้รับเอกสารนะครับ ส่วนวันที่ซื้อขายเนี่ยก็น่าจะเป็นวันซื้อขายย้อนหลัง เพราะว่าผู้บริหารแต่ละบริษัทเนี่ย ส่งเอกสารมา ไม่ได้ตรงวันกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายต้องฝากไว้ก็คือข้อมูลเหล่านี้เพื่อประกอบการพิจารณานะครับ ความเสี่ยงในการลงทุนของท่านนะครับ ทาง Channel ช่องทางของมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ Sustainable Wealth เนี่ยต้องการให้ทุกท่านเนี่ย ใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์นะครับ จากข้อมูลสาธารณะนะครับ ที่เราดูกันทุกวันก็คือข้อมูลจาก settrade.com นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากสำนักกลตนะครับ sec.or.th นะครับซึ่งเป็นแบบรายงาน 59 นะครับ ข้อมูลแบบรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของผู้บริหารครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นให้กำลังใจกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนรบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์อะไรมา ก็ยินดีรับฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ราตรีสวัสดิ์สุขภาพแข็งแรง โชคดีในการลงทุนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ